หายไฮทุกคน สวัสดีค่ะ HOK อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ได้ตำแหน่ง carry นะ เพราะฉะนั้นแปมเนี่ยก็อยากจะลองเอาตัวนี้มาเล่นนะคะ ไม่รู้ว่าชื่อออกเสียงว่าอาหลี อาลี่ หรือยังไง เรียกเขาว่าอาลีละกันน่ารักดี เป็นตอนนี้เนี่ยมันมี skin ให้เช่าอยู่ แปมมีใบเช่า skin Hello Kitty นะ ก็เลยลองเช่าซะเลย แต่จริงๆร่าง default นางก็สวยนะ เป็นแบบเออร่มแดง หูกระต่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่า Hello Kitty ตอแหลกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยอยากลอง ก็ไปหาข้อมูลมาไปลองอ่า practice มา คือตัวนี้เนี่ย skill เหมือนกับเอลันดอร์ใน อาร์ โอ วี นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเอลันดอร์แปมเคยเอาแต่เอาไปป่า เออ แต่เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเอ่อเขาไม่นิยมเอาไปป่ากัน ตัวนี้เนี่ยเขาเอาไว้เล่นยืนเลน เพราะฉะนั้นแปมก็ไม่รู้ว่าวิธีการเล่นมันจะต่างจากตอนเล่นป่ามากน้อยแค่ไหนเนาะ และเหมือนกับว่าเราจะเจอกับ Arli ด้วยกันนะคะ Arli ทีมตรงข้ามไม่มี skin นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันชนะค่ะ แล้วก็ อืม เขามียาเลียเป็น support นะ แต่ดิฉันมีดอเลีย เพราะฉะนั้นแปมเชื่อว่าฝั่งแปมเนี่ยน่าจะกดฝั่งเขาได้เยอะกว่า คือยาเลียไม่ได้แย่นะ แต่แปมแค่มองว่าดอเลียมันทำ damage มันโซนได้ดีกว่านิดนึงอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวก็ต้องมาวัดกันที่ฝีมืออยู่ดีว่าใครจะชนะ
Welcome to Honor of Kings.
เอาละ พอทีมตรงข้ามเป็นตัวเดียวกับดิฉันเนี่ย ความตั้งใจเล่นฉันจะมาเต็มที่เลยค่ะ
Five seconds. All forces, move out!
โอ้ย สวยสวยสวย skin ดูหางสีชมพูนะคะ เฮ้ย เธอ skin มันตอแหลมากอะหางมันส่ายไปส่ายมา
Tangerine.
โอ้โห สายหวานจังเลย แล้วก็มีประเด็น support ตบกันอยู่ตรงนั้นนะคะ แอบจะอยากจอยด้วยแต่ว่าเขาถอยไปแล้ว เพราะฉะนั้นฉันว่าฉันกลับเลนไปรีบฟาร์มก่อน ถ้า support เขาอยู่ตรงนี้แสดงว่าฉันก็จะต้องอยู่กับ เอ ดี ซี เขาหนึ่งหนึ่งสินะ โอเค เตรียมตัววัดวัดฝีมือเลย อุ้ย ร่มเป็นร่มสีชมพูด้วยค่ะ เนี่ยเนี่ย โอ้ ยิงฉันเหรอ ยิงฉัน กด buff ด้วยนะ ฉันก็กดเหมือนกันค่ะ ทำไมคะ โอ้ย เขามี skill ท่าสองอะ แปมจะแพ้ เพราะว่าเมื่อกี้แปมเอาท่าสองไปกดเลียร่าตอนต้นแล้วไง แต่แปมไม่น่าตายนะ ถ้าเขายิงอีกทีนึงแปมน่าจะตัวแตก stack เขาเต็มหัวแปมเลยเนี่ย
Appreciate it.
ไม่ใช้ท่าสองเลียร่าแล้วค่ะ ดิฉันจะเก็บเอาไว้ตอนบูนะคะ อืม บอกว่าจะไม่ใช้ท่าสองเลียร่า แต่ว่าทำ damage ไปนิดนึงอะ โอ้ย เขาใช้ท่าสองไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราน่าจะ fight ชนะ แต่เราจะไม่เสี่ยงนะ แต่อุ้ย ดาวเรียมาพอดีเลยสวยมากค่ะ อืม เงือกสาว นี่เธอมาสวยมาก ฉันให้คิวแรกก็แล้วกัน ถึงแม้ฉันจะอยากได้คิวนั้นก็ตาม เหมือน support ทีมนั้นเขายังไม่ขึ้นมาเลนบนนะ น่าจะไปช่วยเลนอื่นอยู่ โอ้ กลับมาแล้ว เพิ่งจะพูดถึงแมะแมะ แต่ยาเลียน่าจะทำอะไรไม่ได้ ฝั่งเรามีสองคน แล้วก็มูซาชิอยู่ตรงโน้น มูซาชิจะเวทป่าเขาเหรอ สวัสดีค่ะ อยู่คนเดียวเหรอคะ อุ๊ย อาลีทีมตรงข้ามก็มาว่ะ ฉันต้องเอาอีนี่ก่อน เขากด buff แป๊บก็ต้องกด buff นะ spell เนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้ damage แล้วก็อีกหนึ่งฉันว่าฉัน มันก็เสี่ยงแต่ก็อยากเข้าเอาไงฉันว่าได้ เออ อ่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเล่น Arli support ให้ดูนะคะ <laughs> โอ๊ย ทำไมอีเงือกมันได้ไปหมดเลยวะ อุ๊ย แต่ว่าเขาไม่ได้นะ เขาช่วยฉันดี เมื่อกี้ก็เสียวๆอยู่ คือ step ตอนเล่นเวลาแบบเล่นเอลันดอร์ป่า คือเราเข้าไปฟาร์มใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วเราเราก็ออกมายิงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็กลับเข้าป่า แต่พอมันเอามายืนแบบยืนแช่เลนอะ รู้สึกแบบกะไม่ถูก ฉันควรจะเข้าออกตอนไหนวะ นะ support เขากลับขึ้นมาทั้งบนด้วยนะคะ เราจะแอบเปรี้ยวแล้วก็วืดออกไป เนี่ย คือแบบรู้สึกว่าดอเรียมันมันกดดันได้ดีกว่า อุ๊ย ฉันเผลอกด ulti อะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ โอ้ย โดน stun คือแปมชอบความที่แบบเออ มันเป็นตัวผู้หญิงเนาะ แล้วมันก็แบบว่ามุ้งมิ้งสวยดีอ่ะ นางดูแบบว่าผู้หญิงถือร่ม แต่ความเป็นจริงแล้ว ฉันก็ชอบ เดี๋ยวนะ ต้องสมาธิแป๊บนึง เขาฮีลด้วยนะ แต่เราน่าจะชนะ ฉันน่าจะได้คิวก่อนไหม โอ๊ย ฆ่าไม่ทันนะ ไม่ต้องเข้ามาด้วยสารแน่ ฉันว่าฉันน่าจะ ถ้าเมื่อกี้เขาไม่ถอยแบบใช้ท่าสองอ่ะ เขาน่าจะตาย เหมือนรู้อ่ะ รีบถอยเลย เงือกสาวเรามานาจะหมดแล้ว โอ๊ย เราเขาเลื่อนเหลือน้อยขนาดนั้น เขายังกลับมาอีกเหรอ เออ อะ สงสัยมือลั่นแน่เลยอ่ะ ฉันก็เคยทำเหมือนกัน <laughs>
Retreat! The Overlord and Tyrant have spawned!
นี่ฉันนะคะก็
Tower shields have been
ระหว่างที่อยู่ตัวคนเดียวนั้นก็แอบฟาร์มเงินก่อน
An enemy has been slain.
มูหลานเราเล่นข้างล่างดี ตรงนี้มีประเด็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาช่วยเตียวเซียนนะคะ เตียวเซียนมีอินี่อยู่บนหัวแล้วมันนะ ฉันก็จะหมดอ่ะ อาจจะสู้ยากนิดนึง อุ๊ย เดี๋ยวจะพยายามตอดให้ไกลๆนะ อ่ะ มานาเด้งขึ้นมาแล้ว ฉันยืนแช่ไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าแช่ฉันจะตาย
Your team has destroyed a
เอา E support นี่ก่อนเลยละกัน ไปไหนอ่ะเฮ้ย แล้ว offlane เขาขึ้นมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ ขอยิงหน่อย อ้ายพลาดผิดไปแล้ว <laughs>
Protect our damage dealer.
คือภาพที่คิดไว้ในหัวคือฉันจะเข้าไปใช้ท่าสองยิงแล้วก็วาร์ปกลับมาใช่ปะแต่ในความเป็นจริงคือกดผิดหมดเลยจ้ะ
Enemy missing.
ซึ่งฉันเชื่อว่ามันจะต้องมีคนที่เป็นแบบฉันแน่ๆ คือฉันเองก็ไม่ใช่ไม่ใช่ main Arli ไง ไม่ใช่ main เอลันดอร์ด้วย กดแบบ บางทีเราปาท่าสองไปเราไม่รู้ร่มเราอยู่ตรงไหนอ่ะ ก็คือเล็งผิดเล็งถูกแล้วก็อุ้ยมู่หลาน เธอจะรอดไหม
Your team has destroyed a turret.
อุ้ยแล้วนางไม่ตายด้วยนะน่ะ วิ่งหนีออกมาทัน แล้วตรงนี้มาเอาอะไรคะชาลอต
You have slain an enemy.
ขอบพระคุณค่ะ แม่น้ำเป็นถิ่นของเงือกนะ เราต้องเชื่อเชื่อใจนาง เมื่อกี้เหมือนฉันเห็นใครแวบๆอ๋อไปอยู่นู่นแหละ
Attack the tyrant!
ตานี้แปมชอบมากเลยที่แบบว่าดอเรียเขายืนคู่กับแปมอะคือมันทำให้แปมเล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่าแบบมีเขาช่วยกดกดเลนให้ด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าข้อเสียของตัวนี้อย่างหนึ่งคือมันไม่ค่อยมีซีซี มันมีแค่ท่าผลักท่า ulti ท่าเดียว เวลาโดนล้วงหรือเวลา fight อะไรเงี้ย ถ้ากดผิดจังหวะก็คือไม่เหลืออะไรแล้วอะ เหลือแค่แบบมุดเข้ามุดออก ซึ่งอีมุดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะกดผิดกดถูกไหม
In the sand.
มาค่ะสาวๆ เราจะดักรอใครสักคนหนึ่งที่จะผ่านมาแถวนี้จะมีไหม ฉันเห็นเหยื่อหนึ่งคนแต่มันไกลไปอ่ะ เขาไม่อ้อมมาด้วยเหมือนเขารู้เลย เอายาเลียตรงนี้แทน อ๋อ แล้วกลายเป็นว่ารู้ตัวกันหมดเลยอ่ะ เซ็ง นะคะ และตอนนี้นะคะ แปมรู้สึกว่าแปมจะต้องรีบ ยิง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  ตอนนี้มีบัฟอยู่ แล้วก็เสียวมากเลยแก อู้ย อะไรก็ไม่รู้ปูดปาด
Unbelievable! Double kill.
ดีมากอ่ะ มูหลานเราแบบเออทำงาน
An enemy has been
แม่เสียวเสียวของเรานะคะ พัดใหญ่มาก ทำหน้าที่ยิงแครี่ ขอบัฟแดงของเธอก็แล้วกัน คือตาเนี้ยยังไงฉันจะต้องไม่แพ้อีอารีทีมตรงข้ามแน่ ฉันจะไม่เป็นตัวปลอมโดยเด็ดขาด มาค่ะ ถ้าเทียบ damage แล้วไม่รู้ว่าตัวนี้กับเอรันดอร์นี่ของเกมไหน damage แรงกว่ากันนะ
Ocean and bluer than the sky.
อืม เขา fight กันอยู่ข้างล่าง ขอแอบฟาร์มเงินแล้วเดี๋ยวไปดันบนดีไหมนะ อย่าไป fight ดีกว่า แต่ก็อยากดัน ความ ความเป็น main top lane <laughs>
Shut down.
เข้าไปสิมังกร เออ
Play it safe.
ว่าศัตรูหายหมด map แล้วนะ เขาอาจจะขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวฉันต้องรีบหนีละ อ่ะ โอเค เขาไปตรงกลาง มีนี่มา แต่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เลเวลฉันเยอะกว่าเขาเยอะเลย เขาเวลแปดใช่ไหม จริงๆฉันเข้าไปวิ่งสู้เขาได้เลยนะ
Moonrise Kingdom.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย teamfight teamfight ไฮ กลางร่มแล้วยิงไกลๆนะคะ โอ้ย ยิง ยิง เออ นี่เงือกสาวเรามาแล้ว เขาไปยิงต่อยิง โดนผลักแต่ว่า damage ฉันจัดกว่า นี่เงือกดีมากเลย เงือกคอยฮิวให้อะไรให้ นะแต่ อุ๊ย ตายละ ออกมากันทันด้วยเหรอ นี่แน่ ยิงซะเลย เดี๋ยวแล้วฉันโดน damage อะไรเนี่ย แรงจัง อีเตียวเซียน อืม
An enemy has been slain. Double kill.
แกจะจบโดยที่ฉันไม่อยู่ตรงนั้นไม่ได้นะ รอฉันก่อน คีบเข้าแต่ว่าแต่ละคนเลือดน้อยมากเลย ฉันว่ากลับดีไหมคะ ตายหมดแล้วนะ ถ้าจะอยู่น่ะ มูหลันก็คือแบบเลือดดำ ดอเรียนี่มันฮิวแรงเนาะ คือเป็นซับที่ฉันชอบมากเลยอะ ถ้าจะเล่นแบบผ่อนคลายก็คือเล่นดอเรียค่ะ
Enemy missing. Watch out for ganks.
นะหายกันไปหมดแล้ว ของฝั่งเราเนี่ยยังไม่เสียป้อมสักป้อมเลยอะ ตานี้เงินเราน่าจะนำ นำ นำ
An enemy has been slain. An ally has been slain.
น่ากลัวที่สุดทีมนู้นน่าจะเป็นเตียวเซียน ถ้าให้ ถ้าให้ดูส่ง แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ดิฉันนะคะ เข้าไปยิงเลยลืมกด buff ด้วยเฟรนซี่ ไปไหน กลับมานี่ก่อน เมื่อกี้ฆ่าฉันไว้หรอหืมนี่ฉันเมิน support เธอด้วย เอาเธอก่อนเลย และนี่ด้วย และเราก็จะยืนรอ heal สวยๆนะคะ นี่ เรา support เรา heal ให้เรา
Your turret has been destroyed.
มีชาลอตมาแต่เราไม่ยุ่งละกัน อ่ะ เราตี objective ให้เพื่อนบวกไป อุ้ยแต่ก็อยากได้ โอ๊ย ไม่ทันแล้ว อ่ะ ยืนยิงบ้านต่อ ก็จบกันไปแล้วกับการเล่นอารินะคะ ก็สนุกเหมือนเล่นเอลันดอร์เลย ถ้าเป็นคนที่ชอบตัวแบบคล่องแคล่วปรูดปราดอะไรเงี้ย ก็อาจจะถูกใจตัวนี้ก็เป็นได้ แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่า damage ต้นเกมมันเบาไปนิดนึงนะ แต่ว่าเออ พอเริ่มมี damage มากขึ้นเนี่ยก็ยิงมันเหมือนกัน อุ้ยตาย แล้วฉันได้ เอ็ม วี พี เฉย นี่นะคะ หน้าจอ เอ็ม วี พี skin ตอแหลมาก สวยนะ สวยจริง แต่ถ้าให้เลือกนี่ชอบ skin default นะ รู้สึกว่ามันสวยสง่าดี และนี่นะคะ นี่คือตัวจริงนะคะ ตัวปลอมอยู่ทีมนู้นนะ สะใจมากเลยที่เขาไม่ได้สัก kill <laughs> ศักดิ์ศรีเป็นคำคอ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรอ่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ บ๊ายบาย